สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับผมผู้พันสัปเหร่อ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการบทความทางศีลธรรมและ วัฒนธรรมซึ่งเผยแผ่โดยกองอนุศาสนาจารย์กรมยุทธศึกษาทหารเรือสำหรับคลิปนี้ขอเสนอเรื่อง ต้นแบบ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้าทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจต่างๆด้วยความทุ่มเทเสียสละอย่างยิ่งยวด อีกทั้งพระราชจริยวัตร ก็ดีงามครบถ้วนควรน้อมนำมาเป็นต้นแบบ เฉพาะที่ขอนำมากล่าวไว้ในที่นี่คือ หนึ่ง อดทน ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงงานหนักและเหน็ดเหนื่อยที่สุดในโลก ไม่เคยทรงท้อพระทัย ทรงอดทนอย่างยิ่ง ทรงกล้าที่จะเผชิญกับอุปสรรคทั้งหลายอย่างเด็ดเดี่ยว สอง เรียบง่าย ทั้งการปฏิบัติต่อประชาชนในลักษณะไม่ถือพระองค์ ทั้งทรงดำรงชีพแบบประหยัดเรียบง่ายใช้สอยสิ่งต่างๆด้วยความคุ้มค่าอย่างที่แม้คนสามัญทั้งหลายก็คิดไม่ถึง สาม กตัญญู ทรงมีความกตัญญูเป็นเลิศดังกรณีที่ทรงปฏิบัติต่อสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ไม่ว่าในคราวเสด็จสวรรคตหรือในครั้งที่ทรงพระประชวรก่อนหน้านั้น ล้วนเป็นเรื่องที่ลูกทุกคนควรถือเป็นต้นแบบอย่างยิ่ง สี่ พึ่งตนเอง ทรงยึดหลักของการพึ่งตนเองอย่างแน่วแน่มั่นคง นอกจากนั้นพระราชดำริเกี่ยวกับเศรษฐกิจก็ดี เกี่ยวกับการพัฒนาประเทศด้านต่างๆก็ดีเป็นแนวทางของการพึ่งตนเองก่อนทั้งสิ้น ห้า รักผู้อื่น ทรงรักประชาชนของพระองค์ด้วยความบริสุทธิ์ใจ เหมือนบิดารักบุตร ทรงหาทางช่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่พระสงฆ์นิกร ไม่มีเว้นว่าง จนไม่มีใครเลยที่จะสงสัยในการรักประชาชนของพระองค์ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ไม่ว่าจะพูดถึงเรื่องอดทนเรียบง่าย หรือกตัญญูเป็นต้น เอ่ยหัวข้อใดๆขึ้นมาก็ชวนให้นึกถึงภาพของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้า เพราะทรงปฏิบัติในเรื่องเหล่านี้เป็นนิจเนิ่นนานและจริงจัง จนพูดขึ้นเมื่อไหร่ก็เห็นจริงเมื่อนั้น พระราชจริยวัตรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้า จึงเป็นต้นแบบอันประเสริฐที่ทุกคนควรนำมาใช้หล่อหลอมตนเองให้เป็นชีวิตที่ดีงามตลอดไป ผมผู้พัน:สัปเหร่อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญได้กรุณาแชร์ให้กับคนที่ท่านรัก เพื่อเป็นธรรมทานต่อไปด้วยนะครับ สัพพทานัง ธรรมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ